กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ชาว พี จี ทุกคนกันด้วยนะฮะก็วันนี้ผมอยู่เกมสาวถ้ำนะเพื่อนโอเควันนี้พกทุนที่สองร้อยบาทนะครับเราจะมาจัดสาวถ้ำด้วยทุนสองร้อยนะคุณผู้ชมมา ทุนสองร้อยขออนุญาตปรับ bet ไปที่ bet ห้าบาทนะครับมา เออเปิดเทอร์โบ auto ไปสิบหมุนนะครับ ไปลุยคุณผู้ชมมาดูสิบหมุนนี้จะเป็นยังไง เออเราจะพาทุนสองร้อยแต่ที่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้ามีทุนสักห้าร้อยนะเอ้ยเดี๋ยวมีกำไรมาสักห้าร้อยผมจะซื้อ scatter เป็นสิบบาท มาเดี๋ยวมาวัดกันสาวถ้ำกับผมเออ ไปฮะไปต่อเพื่อน มันแดกแล้วตอนนี้ยังไงเพื่อนอย่าเพิ่งท้อนะ โอ้โหว่ายาวเลยเพื่อน เออมายังไง combo ไปเพื่อน ยังไม่ตายง่ายตัวคิวมาดอกนี้ เออไหลคุยฮะหน้าเขียวช่องแรกเพื่อนต้องมาละหน้าเขียวช่องแรกยังไง อือหือหน้าเขียวไม่มาจริงวะเพื่อน ดอกนี้เนี่ยต้องมาละเพื่อน ลงเรื่องไปดิครับโอ้โหดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทคุณผู้ชม สวยงามตัวเอมาช่องสามเพื่อนโอ้โหหน้าเขียวมาต่อยังไงฮะ ไหลจัด ไหลรู้เรื่องเลยคุณผู้ชมไปถึงคูณสิบเอ็ดอือหือ รอยก้อนโตมาดอกนี้ super mega หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมโอ้โห เอาดีไหลรู้เรื่องนะคุณผู้ชมไหลอย่างนี้ขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกัน มาไปต่อที่ bet ยี่สิบนะครับ มาลองฝีมือก่อน ขอสักหนึ่ง combo จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวซื้อเลยมายังไงเพื่อน ไหลคุยนะเออ แจกแมวหน่อยแจกแมวมาหน้าหน้าทองมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทตรงนี้ตัวเอมาสวยงามสามร้อยแปดสิบสี่บาท โอ้โหหน้าแดง หน้าแดงมาอย่างนี้โอ้โหคุณผู้ชมน่าเสียดายคุณผู้ชมมาหกร้อยหกสิบสองบาทก่อนมาเดินก่อนรู้เรื่องไปเลยครับ เออลุยเลยคุณผู้ชม ไหลมาดีอย่างนี้นะขอให้ combo ไปได้ต่อครับมาตัวเจมาดอกนี้ดอกแรกก็ไม่พลาดแล้วนะ โอเค ยังไงฮะโอ้โหว่าไปดอกสอง ดอกสามตัวเจตัวเค combo มายี่สิบแปดบาท ตัวเอแน่นๆนะโอ้โหสี่ร้อยสามสิบสองบาทคุณผู้ชม โอ้โหไว้ตกแถวกลางไม่ได้ใช้นะ มายังไงก็โตมันสี่ร้อยหกสิบบาทครับ มาคูณแปด มาต่อดิเพื่อน ยังไงฮะขาดทุนหรือเปล่า โหหน้าม่วง หน้าเขียวตัวเคมาดอกนี้สองร้อยยี่สิบสี่บาทคุณผู้ชม ไหลคุยฮะ ยังไงเพื่อนตัวเคตัวเจ คูณสี่ มาอีกสามหมุนขอไม่ขาดทุนก็พอเออปะได้ไปต่อนะคุณผู้ชมไม่ขาดทุน ถ้ากำไรก็คือพอนะ ยังไงฮะสิบเต็มแผงดอกนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทรู้เรื่องดีรู้เรื่องดี โอเค เต็มกระเบลนะคุณผู้ชม กำลัง super mega สามพันหกร้อยบาทนะครับ สวยงามนะเจ็บแมวนะคุณผู้ชม ยังไงหมุนสุดท้ายคูณยี่สิบเพื่อนขอที่ ไม่ให้นะคุณผู้ชม เออจบเงินที่สี่พันสี่ร้อยหกสิบสองบาทนะครับมา ขออนุญาตไปต่ออีกสักไม้คุณผู้ชม เออ สองไม้รู้เรื่อง ไม่บวกก็พอบวกก็พอนะคุณผู้ชม ไม่บวกก็ถือว่ากำไรนะทุนสองร้อย ยังไงฮะไปต่อเพื่อนโหว่าวยาวเลยไม้สอง ไม้สองไม่ดีแล้ว ไม้สองเริ่มไม่ดีแล้วคุณผู้ชม ยังไงหน้าฟ้าช่องแรกฟ้าวิบวับวิบวับเพื่อน โอ้โหยังคอมโบอยู่หลายปุยฮะ หน้าฟ้าไม่มานะคุณผู้ชมเออหลายปุยเพื่อน ขอให้คอมโบดอกนี้สี่ร้อยบาทมาดิ เออ อีกสี่หมุนมาลุ้นกันว่าไม้นี้ก็จะขาดทุนหรือเปล่าคุณผู้ชม ไปต่อฮะ ยังไงฮะ อุ้ยเพื่อนไม่ใช่แล้วมั้ง เออฟรีในฟรีว่าไงเพื่อนแต่ตอนนี้ตัวเคคอมโบแน่นอน รู้เรื่องครับฟรีในฟรีมาดิ แตกในไปที เออ อย่างนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนต่อไปที่เหลือคือกำไรนะคุณผู้ชม มาดิอีกสิบหมุน สายกันไปยาวๆคุณผู้ชมมา ว้าว เข้ามาว่าวหรือเปล่า ไม่นะเพื่อน ยังไงเออมาอีกถึงรอบไหม ยังไงไหนสุดท้ายหมับไว้อุ๊ยคุณผู้ชม มาสิลุ้นกันยาวๆอย่างอย่างเงี้ยอย่างหนับแน่นอน เออแต่ดีจริง แต่ดีจริงหรือเปล่าดิ ขอให้คอมโบครับอะไรก็ได้นะคุณผู้ชม ยังไงอย่าว่าว่าพอเพื่อน มาสิ เฮ้ยยังไงฮะ เออมาเพื่อน คูณยี่สิบแล้วอะไรก็ได้เพื่อนขอจริง เน้นๆนะหน้าท้องก็ได้นะตัวมันแพง โอ้โหว่ายาวเลยว่ะเข้ามาฟรีเข้ามายาวเอ้ยเข้าเข้ายาวมาฟรีนะคุณผู้ชม เออมาเพื่อนโอเคเปลี่ยนเป็นอะไร เฮ้ยยังไง มาอีกเปล่าสามแถว มาดิ ได้ลุ้นต่อนะคุณผู้ชม ยังไงฮะ เต็มคาราเบลไปทิ้งหมับให้ฟรีฟรีสามรอบเลยเชื่อไหม ยังไง ตัวเจช่องแรกมาก่อน โอ้โหยังคอมโบอยู่นะเพื่อนๆตัวเจช่องแรกมาก่อนอันดับแรกมา ไม่มีรอบที่สามคุณผู้ชม รอบที่สามแล้วโอ้โหรู้เรื่องแน่นอนมา คูณสามสิบแล้วเพื่อน ขอจังๆหนึ่งที นี่มาสองร้อยเจ็ดสิบบาท มาต่ออีกครับอีกสองร้อยห้าสิบหกบาท โอเค มันแตกยิบย่อยนะคุณผู้ชมเข้าฟรีมาหลายรอบ แต่ถือว่าคอมโบผมก็โอเคแล้ว ยังไงฮะ เออหน้าเขียวเพื่อน นี่ไงหน้าเขียวดอกที่สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทคุณผู้ชม ก็มาดิครับเออ กำลัง super mega สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองบาทนะคุณผู้ชมมาดิ มาดอกสุดท้ายคูณสามสิบแปดเต็มเครื่องได้ไหมอืมอืม โอเคครับเราจุดที่ห้าห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาทคุณผู้ชม กำไร บวกมาเก้าพันห้าแล้วกัน โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ